บทที่ 18 จิตใต้สำนึกช่วยทลายอุปสรรคที่อยู่ในจิตใจได้อย่างไร ทางออกย่อมอยู่ภายในปัญหา และคำตอบก็อยู่ในทุกคำถาม ถ้าคุณต้องการเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากและมองไม่เห็นทางออก ทางที่ดีที่สุดคือ คิดว่าปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของคุณ รู้ทุกสิ่ง เห็นทุกอย่าง มีคำตอบที่คุณต้องการ และกำลังเปิดเผยคำตอบนั้นให้คุณตอนนี้ ทัศนคตินี้เองจะช่วยให้คุณได้รับคำตอบที่ถูกต้อง วิธีสร้างหรือทำลายอุปนิสัย คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอุปนิสัย และอุปนิสัยคือการทำงานของจิตใต้สำนึก คุณเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำ ขี่จักรยาน เต้นรำ และขับรถ จากการทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ จนซึมลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ จากนั้นการกระทำที่เป็นอุปนิสัยจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโดยจิตใต้สำนึก คุณมีอิสระในการเลือกอุปนิสัยที่ดี และอุปนิสัยที่ไม่ดี ถ้าคุณคิดแต่เรื่องลบๆ หรือทำแต่เรื่องลบๆ คุณจะตกอยู่ใต้การควบคุมของอุปนิสัยที่ไม่ดีในไม่ช้า วิธีที่เขาทำลายอุปนิสัยที่ไม่ดี คุณโจนบอกกับผมว่า ความต้องการที่จะดื่มเหล้าที่ไม่สามารถควบคุมได้ครอบงำผม และผมจะกินเหล้าจนเมาเป็นเวลา2 อาทิตย์ ผมไม่สามารถกำจัดอุปนิสัยอันเลวร้ายนี้ได้ ประสบการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับผู้ชายโชคร้ายคนนี้หลายครั้งต่อหลายครั้ง เขาปล่อยให้ตัวเองติดเหล้า แม้ว่าเขาจะเริ่มดื่มด้วยตัวเอง แต่เขาก็รู้ว่าเขาสามารถเปลี่ยนนิสัยเก่าและสร้างนิสัยใหม่ได้ เขาบอกผมว่า แม้ว่าความตั้งใจของเขาจะสามารถกดความปรารถนาที่จะดื่มได้ชั่วคราว แต่ยิ่งพยายามมันยิ่งแย่ลง ความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าของเขาบอกเขาว่า เขาคงไม่มีหวังและพลังที่จะควบคุมความอยากของเขาอีกแล้ว ความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขา และตอกย้ำความอ่อนแอของเขาทำให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลว ผมสอนให้เขาประสานการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เมื่อทั้งสองทำงานร่วมกัน ไอเดียและความปรารถนาที่ถูกฝังอยู่ภายในจิตใต้สำนึกจะกลายเป็นความจริง จิตสำนึกของเขาเห็นพ้องว่าถ้านิสัยเก่าทำให้ชีวิตมีแต่ปัญหา เขาสามารถสมัครใจสร้างเส้นทางใหม่สู่อิสรภาพ ความสุขุม และความสงบของจิตได้ เขารู้ว่านิสัยแย่ๆของเขาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อเขาได้รับนิสัยนี้มาจากการเลือกของตัวเอง เขาก็สามารถเปลี่ยนมันได้ สุดท้ายเขาเลิกคิดว่าตัวเองไม่มีพลังที่จะเอาชนะนิสัยแย่ๆของเขา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเข้าใจว่ามันไม่มีสิ่งใดสามารถขัดขวางไม่ให้เขาได้รับการรักษาได้ นอกจากความคิดของเขา พลังของภาพที่อยู่ในใจ ชายคนนี้ได้รับการบ้านให้ฝึกผ่อนคลายร่างกาย เขาฝึกเข้าสมาธิ เข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย ง่วงนอน กึ่งหลับกึ่งตื่น ในสภาวะนั้นเขาเติมจิตของตัวเองด้วยภาพของความปรารถนาของเขา โดยรู้ว่าจิตใต้สำนึกสามารถทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้โดยง่าย เขานึกถึงภาพลูกสาวของเขาแสดงความยินดีที่เขาได้รับอิสรภาพ เขาได้ยินลูกสาวพูดว่า คุณพ่อขา ดีใจจังที่คุณพ่อกลับมาบ้าน เหล้าพรากครอบครัวของเขาไป เขาไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปหาลูก และภรรยาของเขาก็ไม่ยอมพูดกับเขา เขาจะนั่งทำสมาธิเช่นนี้อยู่เป็นประจำ เมื่อจิตของเขาลอยไปที่อื่น เขาจะเรียกมันกลับมาด้วยภาพของลูกสาวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และภาพของบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือการโปรแกรมเงื่อนไขใหม่ให้จิตของเขา มันเป็นกระบวนการที่ต้องค่อยเป็นค่อยไป แต่เขาไม่ย่อท้อ เขามุ่งมั่นที่จะทำเพราะรู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว เขาจะสามารถสร้างอุปนิสัยรูปแบบใหม่ขึ้นในจิตใต้สำนึกของเขาได้ ผมบอกเขาว่าให้คิดว่าจิตสำนึกเป็นกล้อง และจิตใต้สำนึกเป็นหน่วยความจำที่ใช้เก็บรูปที่จิตสำนึกถ่าย คำแนะนำนี้ช่วยให้เขาเข้าใจการทำงานของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง พลังของการโฟกัส เมื่อเข้าใจว่าจิตสำนึกเป็นเพียงกล้องถ่ายภาพ เขาเลิกทำทุกอย่างที่มันยาก ไม่ต้องดิ้นรน หรือฝึกทำอะไรอีกต่อไป เขาเพียงแค่ต้องปรับความคิดของเขาแบบเงียบๆ และโฟกัสความสนใจของเขาไปยังภาพที่เห็นตรงหน้า จนกว่าภาพนั้นจะชัดขึ้น เขาอินกับบรรยากาศภายในจิตของเขามาก และฉายภาพของสิ่งที่ต้องการซ้ำไปซ้ำมา ไม่มีช่องว่างสำหรับความสงสัยว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจริงไหมอีกแล้ว เมื่อใดก็ตามที่เขาถูกยั่วยุให้ดื่ม เขาจะเปลี่ยนภาพของขวดเหล้าที่ผุดขึ้นมาในจิตให้กลายเป็นภาพและความรู้สึกว่าตัวเองกำลังเล่นอยู่กับลูกสาวที่บ้านทันที ท้ายเขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ เพราะเขาคาดหวังอย่างมั่นใจว่าภาพที่เขาสร้างขึ้นในใจจะเป็นความจริง วันนี้เขาเป็นประธานบริษัทมูลค่าหลายร้อยล้านเหรียญและมีความสุขมากๆ เขาบอกว่าโดนของ คุณบล็อกบอกว่าเขาเคยทำเงินได้ปีละ 20,000 ดอลลาร์ แต่ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ราวกับว่าประตูทุกบานถูกปิดตาย สิ่งที่ควรเกิดก็ไม่เกิด ดีลที่ควรปิดได้ก็ปิดไม่ได้ ลูกค้าที่กำลังเซ็นสัญญาเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้าย เขาบอกว่าบางทีเขาอาจจะโดนของก็ได้ หลังจากคุยกับคุณบล็อก ผมค้นพบว่าช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา เขาจมอยู่กับความหงุดหงิด ความรำคาญ และความเกลียดชัง หมอฟันคนหนึ่งที่สัญญาว่าจะเซ็นสัญญา แต่เปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้าย หลังจากนั้นเขาเริ่มกลัวว่าลูกค้าคนอื่นจะทำเช่นนั้น โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เขาเริ่มสร้างความเชื่อเรื่องอุปสรรคแปลกๆ และการเปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายที่เกิดขึ้นในใจ จนกระทั่งสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ ในจิตใต้สำนึก สิ่งที่เขากลัวที่สุดได้เกิดขึ้นกับเขาแล้ว คุณบล็อกรู้ว่าปัญหาอยู่ในจิตของเขา และมันสำคัญมากที่จะต้องเปลี่ยนทัศนคตินั้น ต่อไปนี้คือสิ่งที่เขาพูดเพื่อกำจัดความโชคร้ายของเขา ฉันรู้ว่าฉันเป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุด ของจิตใต้สำนึกที่ไม่รู้จักคำว่าอุปสรรค ความลำบาก หรือความล่าช้า ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยการคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด จิตใต้สำนึกของฉันตอบสนองต่อสิ่งที่ฉันคิด ฉันรู้ว่าไม่มีอะไรสามารถขัดขวางการทำงานของปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของฉันได้ ปัญญานี้ทำทุกอย่างที่เริ่มไว้จนสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ความสร้างสรรค์ทำงานผ่านฉันโดยการนำแผนการและเป้าหมายทั้งหมดของฉันไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าฉันจะเริ่มต้นสิ่งไหน ฉันจะทำจนประสบความสำเร็จ เป้าหมายในชีวิตของฉันคือการมอบบริการที่ยอดเยี่ยม และทุกคนที่ฉันได้เจอจะรู้สึกโชคดีที่ได้รับในสิ่งที่ฉันนำเสนอ งานทั้งหมดของฉันผลิดอกออกผลตามแผนการของเบื้องบน เขาเริ่มอธิษฐานทุกเช้าก่อนเริ่มทำงาน และทุกคืนก่อนเข้านอน เขาสามารถสร้างอุปนิสัยใหม่นี้ขึ้นสำเร็จในจิตใต้สำนึกของเขาโดยใช้เวลาไม่นาน อุปนิสัยใหม่นี้เองนำพาเขากลับเข้าสู่เส้นทางของความสำเร็จในฐานะนักขายที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องการในสิ่งที่คุณต้องการมากแค่ไหน เด็กหนุ่มคนหนึ่งถามโสเครติสว่าทำอย่างไรเขาถึงจะมีปัญญาได้ โสเครติสบอกว่าตามฉันมา เขาพาเด็กคนนี้ไปที่แม่น้ำ จับหัวเด็กคนนี้กดลงไปในน้ำ กดค้างเอาไว้จนเด็กดิ้นรนร้องขออากาศ และก็ปล่อยให้เด็กขึ้นมาหายใจ หลังจากที่เด็กหนุ่มคนนั้นกลับเข้าสู่สภาวะปกติ โซเครติสถามเด็กหนุ่มคนนั้นว่า เจ้าปรารถนาสิ่งใดมากที่สุดตอนที่อยู่ใต้น้ำ ข้าต้องการอากาศ เด็กหนุ่มตอบ โสเครติสได้ยินดังนั้นจึงตอบไปว่า เมื่อใดที่เจ้าต้องการปัญญามากเท่าที่ต้องการอากาศ ตอนที่อยู่ใต้น้ำ เมื่อนั้นแหละเจ้าจะได้รับมัน เช่นเดียวกัน เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ตามในชีวิต และคุณตัดสินใจแล้วว่ามันมีหนทาง และหนทางนั้นเป็นหนทางที่คุณต้องการจะเดิน เมื่อนั้นชัยชนะอยู่ในกำมือของคุณเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณต้องการความสงบของจิต และความนิ่งจากภายในจริงๆ คุณจะได้รับมัน ไม่เกี่ยวว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมา หรือเจ้านายของคุณจะไม่ยุติธรรม หรือรอบตัวมีแต่คนเฮงซวย ทุกอย่างไม่ได้สำคัญอะไรเลย ต่อหน้าพลังของจิตใต้สำนึกที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะปฏิเสธไม่ยอมให้โจร ความคิด ของความเกลียดชัง โมโห ความอาฆาตมาตร้าย และความประสงค์ร้าย ปล้นเอาความสงบ ความกลมเกลียว สุขภาพที่ดี และความสุขไปจากคุณ คุณจะไม่รู้สึกหงุดหงิด ไม่ว่าความหงุดหงิดนั้นจะมาจากผู้คน ข่าว เหตุการณ์ หรือสถานภาพของตัวเอง ทันทีที่คุณมีเป้าหมายในชีวิต ที่ไปในทิศทางเดียวกันกับกฎธรรมชาติ นั้นคือความสงบ ความสุข ความสุขภาพที่ดี ความกลมเกลียว การเติบโต ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ ลองสัมผัสถึงกระแสน้ำแห่งความสงบที่ไหลผ่านคุณตอนนี้ ความคิดคือพลังไร้ร่างที่มองไม่เห็น จงเลือกที่จะให้ความคิดนั้นเต็มไปด้วยพรอันประเสริฐ แรงบันดาลใจ และความสุขสงบ ทำไมถึงไม่หายเสียที เคสต่อไปนี้เป็นเคสของคนที่แต่งงานแล้วและมีลูก4คน และกำลังมีความสัมพันธ์ลับๆกับผู้หญิงคนหนึ่ง ตลอดเวลาที่เดินทางไปทำงานต่างเมือง เขาป่วย ประหม่า หงุดหงิด ขี้ระแวง และไม่สามารถนอนหลับได้หากไม่ใช้ยาช่วย ยาของหมอไม่ช่วยให้ความดันของเขาที่สูงเกิน 200 ลดลงได้ เขามีอาการเจ็บป่วยไปทั่วร่างกายของเขา เป็นอาการที่หมอแผนปัจจุบันไม่สามารถหาต้นตอหรือรักษาได้ เพื่อให้เรื่องแย่ลงไปอีก เขาติดเหล้าอย่างหนัก ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดคือ ความรู้สึกผิดที่ฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขา เขาผิดคำสาบานที่ให้ไว้ตอนแต่งงาน และสิ่งนี้รบกวนจิตของเขา คำสอนทางศาสนาที่เขารับรู้มาตลอดชีวิต ฝังแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึก และพยายามดื่มอย่างหนักเพื่อรักษาบาดแผลในใจที่เกิดจากความรู้สึกผิด คำอธิบายและทางแก้ เขามาหาผมและรับฟังคำอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของจิต เขาเผชิญหน้ากับปัญหาของเขา พิจารณาและยุติความสัมพันธ์ เขารู้ว่าการดื่มของเขาเป็นเพียงความพยายามที่จะหนีปัญหา โดยที่เขาไม่รู้ตัว ต้นเหตุที่แท้จริงที่ฝังแน่นในจิตใต้สำนึก ต้องได้รับการกำจัดเสียก่อนที่การรักษาจะเริ่มต้นขึ้น เขาเริ่มคุยกับจิตใต้สำนึกของเขาวันละ 3-4 ครั้งด้วยคำอธิษฐานนี้ จิตของฉันเต็มไปด้วยความสงบ ความสุขุม และความสมดุล ปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดในจิตใต้สำนึกกำลังยิ้มให้ฉันอยู่ ฉันไม่กลัวสิ่งใดไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดในจิตใต้สำนึกของฉันนำทางฉันไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ฉันในตอนนี้รับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยศรัทธา ความสุขุม ความสงบ และความมั่นใจ ตอนนี้ฉันเป็นอิสระจากอุปนิสัยนี้แล้ว จิตของฉันเต็มไปด้วยความสงบจากภายใน อิสรภาพและความสุข ฉันให้อภัยตัวเองและได้รับการอภัย จิตของฉันมีแต่ความสงบ ความนิ่ง และความมั่นใจ เขาอธิษฐานอย่างมีสติด้วยรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และทำไปเพื่ออะไร การที่เขารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ช่วยให้เขามีศรัทธาและความมั่นใจ ผมอธิบายว่าทุกครั้งที่เขาอธิษฐานออกมาด้วยเสียงอันดังอย่างช้าๆ เต็มไปด้วยความรัก และความหมาย คำอธิษฐานนี้จะค่อยๆจมลงไปในจิตใต้สำนึก เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะงอกเงย ความจริงที่เขาพูดออกมาเหล่านี้ผ่านเข้าไปยังดวงตาตอนที่เขาอ่าน ผ่านเข้าไปยังหูตอนที่เขาพูดออกเสียง และคลื่นพลังรักษาของคำเหล่านี้ ก็ไปถึงจิตใต้สำนึกของเขา และกำจัดกระแสลบทั้งหมดที่เป็นต้นเหตุของทุกปัญหา ดังแสงสว่างที่สลายความมืด ความคิดเชิงสร้างสรรค์ทำลายความคิดที่เป็นภัยอันตราย ทุกอย่างดีขึ้นและเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ภายใน1 เดือน ปฏิเสธที่จะยอมรับ ถ้าคุณติดเหล้าหรือติดยา จงยอมรับมันอย่าปฏิเสธ หลายคนไม่สามารถเลิกเหล้าหรือยาได้ เพราะปฏิเสธที่จะยอมรับ โรคของคุณคือความไม่มั่นคง คือความกลัวจากภายใน คุณปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับชีวิต ดังนั้นคุณจึงพยายามหนีจากความรับผิดชอบโดยใช้เหล้าและยา ถ้าคุณติดเหล้า คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แม้ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้ และคุณอาจจะโอ้อวดว่าคุณทำได้เพราะจิตคุณแข็ง ถ้าแข็งจริง ทำไมไม่พูดว่าฉันจะไม่แตะต้องมันอีกล่ะ ที่ไม่พูด เพราะคุณไม่มีพลังที่จะทำให้สิ่งที่พูดเป็นจริง คุณไม่รู้ว่าพลังนั้นอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในคุกที่คุณสร้างขึ้นมาเอง และคุณถูกพันธนาการด้วยความเชื่อ ความคิด การฝึกฝน และอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมรอบตัว เช่นเดียวกับคนอื่นทั่วไป คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอุปนิสัย คุณถูกโปรแกรมให้ตอบสนองในสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากอุปนิสัยที่เป็นภัย คุณจะสำเร็จไปเกินครึ่งแล้ว เมื่อคุณมีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะเลิกอุปนิสัยที่ไม่ดี มากกว่าที่จะเก็บมันเอาไว้ คุณจะไม่พบความยากลำบากมากนักในการได้รับอิสรภาพ กฎของการทดแทน คุณต้องรู้ว่าในเรื่องร้ายๆจะมีเรื่องดีๆเสมอ ความทุกข์ทรมานที่ผ่านมาไม่ได้เสียเปล่า แต่อย่างโง่อยู่ในทุกข์นาน ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคนติดเหล้าต่อ มันจะบั่นทอนจิตใจและจิตวิญญาณของคุณต่อไปเรื่อยๆ รู้เอาไว้ว่าคุณมีพลังของจิตใต้สำนึกคอยสนับสนุนอยู่ แม้ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์เศร้าโศก คุณควรจะเริ่มจินตนาการถึงภาพของความสุขที่ชีวิตเตรียมพร้อมไว้ให้ นี่คือกฎของการทดแทน ถ้าจินตนาการของคุณนำคุณไปหาขวดเหล้า ปล่อยให้มันนำคุณไปสู่อิสรภาพและความสงบในใจบ้าง คุณอาจจะทรมานเล็กน้อย แต่มันเพื่อสิ่งที่ดีที่รอคุณอยู่ ต้นเหตุของการติดเหล้า ต้นเหตุที่แท้จริงของการติดเหล้าคือ ความคิดลบและความคิดที่เป็นภัยอันตราย เพราะคุณจะเป็นสิ่งที่คุณคิดเสมอ คนติดเหล้าจะมีความรู้สึกต่ำต้อย ล้มเหลว และพ่ายแพ้ซ่อนอยู่ลึกๆ ที่โดยปกติแล้วความรู้สึกเหล่านี้จะมีความรุนแรงพ่วงมาด้วย เขามีข้อแก้ตัวมากมายสำหรับการดื่ม แต่เหตุผลหลักจะอยู่ลึกลงไปในจิตของเขา 3 ขั้นตอนมหัศจรรย์ ตอนแรก ทำจิตให้นิ่ง เข้าสู่สภาวะง่วงนอน สลึมสลือ กึ่งหลับกึ่งตื่น สภาวะนี้คุณจะเปิดรับ ผ่อนคลาย และพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 2 พูดประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังที่ง่ายต่อการจำ จากนั้นพูดประโยคนั้นกับตัวเองซ้ำๆ ประโยคอย่าง ความสงบและความสบายใจเป็นของฉันแล้ว และฉันขอขอบคุณ เพื่อป้องกันไม่ให้จิตลอยไปไหน พูดออกมาดังๆ มันจะช่วยให้ประโยคนี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น ทำประมาณ 5-10 นาที แล้วคุณจะพบกับการตอบสนองทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ขั้นตอนที่ 3 ก่อนเข้านอนทำเหมือนที่เกอเททำ นั่นคือ นึกภาพเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณรักยืนอยู่ตรงหน้า หลับตาและผ่อนคลาย รู้สึกว่าเพื่อนหรือคนรักอยู่ตรงนั้น และพูดกับคุณว่า ยินดีด้วย คุณเห็นรอยยิ้ม คุณได้ยินเสียง คุณสัมผัสมือที่ยื่นมา ทุกอย่างเป็นจริง ทุกอย่างดูมีชีวิต คำพูดแสดงความยินดีคือการยินดีในอิสรภาพที่สมบูรณ์แบบ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะได้รับการตอบสนองจากจิตใต้สำนึก ทำต่อไป เมื่อความกลัวมาเคาะประตูหน้าบ้าน หรือความกังวล ความสงสัย ความหวาดระแวงผุดขึ้นมาในจิต ให้รีบนึกถึงภาพของเป้าหมายและสิ่งที่คุณต้องการ คิดถึงพลังอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของคุณ ที่คุณสามารถเรียกใช้ได้ผ่านความคิดและภาพที่มีในจิต สิ่งนี้จะมอบความมั่นใจ พละกำลัง และความกล้าหาญให้คุณ ทำต่อไป ทำจนกว่าแสงสว่างจะบังเกิด และเงามืดจางหายไป ไฮไลท์สำคัญประจำบท 1. ทางออกอยู่ภายในปัญหา และคำตอบอยู่ในทุกคำถาม จิตตอบสนองต่อคำขอของคุณตามระดับของความศรัทธาและความมั่นใจ 2. อุปนิสัยคือการทำงานของจิตใต้สำนึก ไม่มีหลักฐานใดเกี่ยวกับพลังของจิตใต้สำนึกที่ชัดเจนไปกว่าผลกระทบที่อุปนิสัยมีต่อชีวิตของคุณ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอุปนิสัย 3. คุณสร้างอุปนิสัยด้วยการส่งความคิดและการกระทำแบบเดิมซ้ำๆไปยังจิตใต้สำนึก จนกระทั่งมันก่อตัวขึ้นในจิตใต้สำนึก และกลายเป็นอุปนิสัยที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เช่น การว่ายน้ำ เต้นรำ พิมพ์ดีด เดิน หรือขับรถ 4. คุณมีอิสระในการเลือก คุณสามารถเลือกอุปนิสัยที่ดี หรืออุปนิสัยที่ไม่ดี การอธิษฐานเป็นอุปนิสัยที่ดี 5. ไม่ว่าภาพที่คุณมีอยู่ในจิตและเป็นภาพอะไร ถ้าคุณศรัทธา ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่าภาพนั้นเป็นความจริง จิตใต้สำนึกจะทำให้ภาพนั้นเป็นจริง 6. อุปสรรคขวากหนามเพียงหนึ่งเดียวที่ขวางระหว่างคุณ และความสำเร็จที่คุณต้องการคือ ความคิดและภาพที่คุณมีอยู่ในจิต 7. เมื่อใจคุณลอย ดึงมันกลับมาด้วยการคิดถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ทำให้เป็นนิสัยสิ่งนี้เรียกว่าการสร้างวินัยในจิต 8. จิตสำนึกของคุณคือกล้อง จิตใต้สำนึกคือหน่วยความจำที่คุณใช้เก็บรูปที่จิตสำนึกถ่าย 9. คำสาปเดียวที่คอยหลอกหลอนไม่ว่าใครก็ตามคือ ความกลัวที่ถูกฉายซ้ำๆในจิต แก้คำสาปด้วยการรู้ว่าไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเริ่มทำ คุณจะทำจนสำเร็จ ด้วยพลังของจิตใต้สำนึก นึกภาพตอนจบที่จะทำให้คุณมีความสุข จากนั้นรักษาภาพนั้นไว้ด้วยความมั่นใจ 10. การสร้างอุปนิสัยใหม่ คุณต้องเชื่อว่ามันเป็นอุปนิสัยที่คุณปรารถนา เมื่อความปรารถนาของคุณที่จะเลิกอุปนิสัยไม่ดี มีมากกว่าความปรารถนาที่จะเก็บอุปนิสัยนั้นเอาไว้ คุณมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว 11. คำพูดของคนอื่นไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เว้นแต่ว่าคุณจะเห็นด้วย ปกป้องตัวเองด้วยเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ คุณเป็นนักคิดเพียงคนเดียวในจักรวาลของคุณ 12. การติดเหล้าคือความปรารถนาที่จะหนีโดยที่ไม่รู้ตัว สาเหตุของการติดเหล้าคือ ความคิดเชิงลบที่บ่อนทำลาย ทางแก้คือ คิดถึงอิสรภาพ ความสงบ ความสมบูรณ์ และความรู้สึกถึงความตื่นเต้นในวันที่สำเร็จ 13. หลายคนเป็นขี้เหล้าเพราะพวกเขาไม่ยอมรับว่าตัวเองขี้เหล้า 14. จิตใต้สำนึกมอบอิสรภาพและความสุขให้คุณได้ อยู่ที่ว่าคุณจะใช้เป็นไหม 15. จินตนาการนำคุณไปที่ขวดเหล้า ให้มันพาคุณไปสู่อิสรภาพด้วยการจินตนาการว่าคุณเป็นอิสระ 16. ต้นเหตุของการติดเหล้าคือความคิดลบที่บั่นทอน มนุษย์จะเป็นดั่งสิ่งที่เขาคิด 17. ตอนที่ความกลัวเคาะประตูแห่งจิตของคุณ อย่าไปเปิดเอง ให้ศรัทธาในพระเจ้าและสิ่งดีงามทั้งหลายเป็นคนเปิดประตู